เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายแววดังฟังแล้วใจหายหัวใจน้องนี้แทบขาด
พี่จะลาแล้ว น้องแก้วต้องจำนิราศดังถูกสายฟ้าฟาดหัวใจน้องจะขาดแล้ว
บอกว่าเพลงนี้ สุดโหยหวนเลย ยากพอสมควรยากพอสมควรเพราะในการเอื้อนของแม่เขาจะเป็นเป็นคนที่เสียงลากได้ยาวมากและนิ่งมากเป็นความยากอย่างหนึ่งสำหรับเพลงนี้ดวนพิศวาสต้อง ต้องหวานจริงๆเลยนะ แต่ก็มีก็มีความหวานทั้งคู่เลยมีอยู่แล้วก็มีเขาเรียกอะไรอ่ะเทคนิคในการเอื้อน คนละแบบเลยเอื้อนคนละอย่างเลยแต่ดีทั้งคู่เลยอ่ะ แต่ดีทั้งคู่เลยทางนี้เขาจะมีนาสิกทางนี้มาเต็ม และมีหลบมีคือมีหลบมีหลีกมีเทคนิคแพรวพราวนะชบาแก้วแต่ทางนี้เขามีเป็นลูกหางเสียง หางเสียงที่มีนาสิกขึ้นไปสะบัดขึ้นไปสวย บอกเลยว่าเก่งทั้งคู่น้องขิมน้องขิมก็จะมีช่อนขึ้นยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ นะคะยังเกรงๆอยู่นะฮะแล้วก็ยังดึงจังหวะนิดหน่อย แต่พอมาวรรคที่สองต่อเออค่อยดีขึ้นดีขึ้นค่อยคือถ้าเราร้องดึงปุ๊บนะหางเสียงเสน่ห์ของเราจะหายเลย นึกออกไหมคะมันเสียโอกาสที่เราจะโชว์ความสามารถเพราะฉะนั้นห้ามดึงจังหวะ ร้องให้ตรงจังหวะชบาแก้วคือฝีมือฝีมือเสียงมาแบบหนาแน่นมาก แน่นมากแน่นจริงๆ
แน่นเหมือนตัว
แน่นเหมือนตัวเลย
เสียงแน่น
อืม อันนี้ถือว่าเก๋า ถือว่าสูสีมากคู่นี้สูสีมากในเพลงเพลงนี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
และผลตัดสินตัดสินออกมาแล้วว่าเจ้าของเก้าอี้หมายเลขสิบเอ็ดก็คือ น้อง ชบาแก้วครับ ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไง
ก็โล่งค่ะ เพราะว่าได้ได้ร้องเพลงแล้ว แล้วก็ได้แสดง เอ่อความสามารถกับเพลงที่ยากที่สุดไปแล้วค่ะ ใช่
ถือได้ว่าก้าวผ่านจุดที่เรากังวล
ใช่ค่ะก้าวผ่านจุดที่เรากังวลไปแล้วค่ะ
และตอนนี้ขอเชิญชบาแก้วกลับไปนั่งเก้าอี้หมายเลขสิบเอ็ดครับ ความรู้สึกตอนนี้ของน้องขิมคือ
ก็หนูรู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้เข้ามาร่วมประกวดรายการนี้ <laughs> ก็ คือต้องขอขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคน คือทุกพี่ๆทุกคนดีดีดีมากเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่เอด้วยค่ะที่ ได้ผลิตรายการนี้ออกมาค่ะ แล้วก็ขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านด้วยค่ะ ที่ให้คำแนะนำหนู แล้วก็หนูจะนำคำติชมอันนี้ค่ะไปปรับปรุง
ความฝันของเราคือ
ความฝันก็คืออยากมีแบบเพลงเป็นของตัวเองที่แบบว่ามีคน ร้องตามเพลงของเราอะค่ะ
ความฝันนั้นก็ยังไม่ได้หยุดที่ตรงนี้เราต้องพยายามต่อไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นกำลังใจให้น้องขิมเพียงแต่วันนี้น้องอาจจะยังไม่พร้อมในการเป็นลูกทุ่งไอดอลแต่ขอเป็นกำลังใจให้ขอบคุณน้องขิมด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ